สวัสดีครับเพื่อน วันนี้จะพามาดูต้นดอกลำโพงนะครับ นี่ฮะให้ดูดอกก่อน เนี่ยดอกมันเหมือนชื่อเลยฮะ ดอกจะสีเหลืองๆส้มๆเหมือนลำโพงนะครับ ขึ้นเป็นดงเลยนะครับ ริมน้ำริมห้วยนะครับ ขึ้นเป็นดงใหญ่มากครับ นี่ต้นนี่ขนาด โคนมันนี่แต่ละอันนี่อันใหญ่สุดนี่เท่าแขนเลยนะครับ แขนคนใหญ่ๆเลยนะครับ สูงมากครับอันนี้สูงสามเมตร ครับ ที่ถ่ายให้ดูนี่คือ ดอกลำโพงนะครับ ซึ่งมีความอันตรายนะครับเอาไปกินนี่ ถึงตายมาหลายคนแล้วนะครับ บางคนเข้าใจชาวบ้านไม่รู้เนาะ เอาดอกเนี่ยไปผัดนึกว่าเป็นหรือว่าไปแกงนึกว่าเป็นแกงแคอะไรพวกนี้นะครับ แต่ความจริงกินไม่ได้นะครับถึงตายเลยนะครับ ครับ อย่าได้เอาไปกินเป็นเด็ดขาดนะครับ มันมียุคหนึ่งครับที่เอามาปลูกครับนึกว่าเป็นไม้ประดับ แต่ความจริงแล้ว มันเป็นพืชต่างถิ่นที่โตไวมากครับ ฟันยังไงก็ไม่ตายนะครับ อันนี้ผมฟันมาหลายครั้งแล้วครับยิ่งฟันยิ่งแตกนะครับ ใครมีวิธีกำจัดอย่างถาวร ช่วยแนะนำมาหน่อยนะครับ เนี่ยครับยิ่งฟันยิ่งแตก ลักษณะใบนะครับ ลักษณะใบ จะ แตกเวียนเวียนรอบการโคนไปนะครับ ใบจะเหมือนมีติ่งนิดนึงนะครับ นี่ดอกอ่อน อันนี้คือลักษณะดอกอ่อนนะครับ แล้วนี่ดอกที่ กลายเป็นผลไปละ นะครับผสม เกสรอะไรเสร็จกลายเป็นผลแล้วนะครับ แต่ที่สีเห็นเหลืองๆส้มๆนี่คือ ดอกแก่นะครับ ดอกแก่ ถ้าอันนี้เหี่ยวแห้งเข้าไปก็จะมา step นี้นะฮะ step นี้มันจะแห้งติดอย่างนี้ แล้วก็กลายเป็นผลมานะครับผลมาก็หลุดมาอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวอีกหน่อยถ้ามัน ถ้ามันผลแก่นะครับ แตกเมล็ดเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูกันอีกครั้งนะครับ ครับก็ ครับ ถ่ายให้เพื่อนทุกคนดูนะครับแล้วก็ ประชาสัมพันธ์นะครับ อันตรายนะครับอย่าไปกินนะครับอย่าเอาไปกินถึงตายได้ ปลูกประดับก็ไม่ควรปลูกนะครับไม่ควรเอาไปปลูกประดับเลยเพราะว่ามันกำจัดยากครับ กำจัดยาก แล้วเป็นไม้ต่างถิ่นนะครับ แล้วก็ดอกของมันเนี่ยมีกลิ่นเหม็นด้วยนะครับบางคนเนี่ยไม่ชอบนะครับ โอเคครับ ก็ ถ่ายเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ